สวัสดีครับ สวัสดีแม่แม่ FC ผู้ใหญ่ใจดีใจบุญทุกๆท่านนะครับผม อยู่กับน้องใหม่แฟมิลี่นะครับ ก็กำลังมาเอาลูกสาวไปอาบน้ำนะครับแม่แม่ FC ครับผม วันนี้พาน้องใหม่ไปอาบน้ำนะครับ มามัดไว้ตรงนี้แล้วก็จะเอาไปอาบน้ำทำงานครับผม ตั้งแต่หายไข้หายป่วยมานี่ยังไม่ค่อยกินหญ้าเท่าที่ควรนะครับ สงสัยจะถ่ายท้องไม่หมดนะครับ สงสัยจะถ่ายไม่หมด น่าจะถ่ายมีรอบสองอีกนะครับ ลมอาจจะแรงบ้างนะครับ เพราะว่าผมอยู่กลางทุ่งเลยนะครับ ทุ่งตรงที่เขาไถออกตรงนี้ไม่ได้ให้ช้างเช่าแล้วนะครับ เขาไถออกหมดเลยนะครับ น้องใหม่ก็ปล่อยให้เขาเล็มบ้างนิดๆหน่อยๆครับผม เพราะว่าน้องไม่ค่อยกินหญ้าเหมือนเมื่อก่อนนะครับ สงสัยจะถ่ายยังไม่หมดนะครับ ผมก็ต้องขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีใจบุญทุกๆท่านด้วยนะครับผม ที่เมตตาน้องใหม่นะครับผม ช่วยดูคลิปเปิดโฆษณานะครับผม ไม่ข้ามโฆษณาให้น้องใหม่นะครับผม ก็ต้องกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงที่เมตตานะครับ คอยช่วยเหลือเป็นกำลังใจให้ตลอดมานะครับผม ผมก็เพิ่งมาจากตัดหญ้าครับผม นี่ครับ ลูกสาวมาแล้ว ดูหน้าตาครับ ไม่ค่อยสดชื่นนะครับ เพราะว่าเขาน่าจะถ่ายท้องอีกหนึ่งรอบนะครับผม นี่ครับ จากกลับบ้านกินหญ้านะครับ ก็รอดูว่าเดือนหน้านะครับ น่าจะได้เดินทางวันที่เท่าไหร่ เดี๋ยวผมจะแจ้งแม่แม่ FC ให้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับผม ที่ผมไม่ค่อยอยากไปอยู่ภาคใต้ เพราะว่าผมไปอยู่ใช้ชีวิตที่ภาคใต้นานมากครับผม 14 ปีครับที่ผมไปทำงานหาเงินนะครับ เพราะว่าเราไม่มีต้นทุน พอเราไปกู้ยืมหนี้สินมาซื้อช้าง เราก็ต้องไปปักษ์ใต้เพื่อไปหาเงินมาใช้หนี้ใช้สินครับผม ครับ เพราะว่าผมก็อยู่ปักษ์ใต้นานจนผมรู้สึกเหนื่อยนะครับ แต่ที่ผมจะเอาไปอีกก็เพราะว่าผมจะให้ลูกชายเขาเลี้ยงนะครับ ก็เลยต้องเอาไปให้ลูกนะครับ สานต่อนะครับ ก็จริงๆผมตอนนี้ก็ 40 กว่าปีแล้วนะครับ ที่อายุ 40 กว่าแล้ว ผมยังไม่เคยได้นอนชายคาบ้านเลยนะครับ ไม่เคยได้นอนแบบอยู่บ้านได้ถึง 3 คืนนะครับ ไม่เคยได้นอนบ้าน ไม่เคยได้อะไรครับ มีแต่ไปเรื่อยๆ อยู่อย่างเงี้ยครับ อยู่ตามแคมป์ช้างบ้างอะไรบ้างนะครับ แต่บ้านที่เราอยากอยู่เหมือนแบบเหมือนคนอื่นเขาเนี่ย ผมไม่เคยได้นอนถึง 3 คืนนะครับ ลุยงานทำงานเดี๋ยวก็ย้ายนะครับ เป็นปางหมู่บ้านชาวเขาเนี่ยครับ ผมอยู่นานที่สุดนะครับ ตั้งแต่ผมมีช้างแล้วก็ซื้อช้างมานะครับ ผมก็บางปาง ผมอยู่กระทิงลายนะครับ สวนช้างกระทิงลาย 2 ปี แล้วก็ย้าย ไปอยู่ช้างไทยทัพยา แล้วก็ย้ายอีก แล้วก็มาอยู่ที่หมู่บ้านชาวเขา แล้วก็ย้ายอีกนะครับ แล้วก็กลับมา ผมกลับไปออกจากหมู่บ้านชาวเขาไปตอนโควิดนะครับ ไปอยู่ที่สัตหีบ ได้ประมาณไม่ถึง 1 เดือนมั้งครับ ประมาณ 20 กว่าวันนะครับ ผมก็กลับมา โทรมาหาเจ้านายแล้วก็กลับมาที่นี่นะครับ ชีวิตของผมก็มีแต่การเดินทางครับ สู้ เพราะว่าลุย ลุยทุกอย่างนะครับ ทำงานกว่าจะหมดหนี้หมดสินมานะครับ เพราะว่าไปกู้ยืมหนี้เข้ามาซื้อช้างนะครับ กว่าจะได้น้องใหม่นี่ก็แสนจะลำบากครับผม แล้วก็พาน้องใหม่ไปอยู่พังงาก็น่าประมาณ 4 ปีนะครับ ที่อยู่พังงานะครับ ไปเป็นช้างอาบน้ำด้วย ทัวร์แขกนักท่องเที่ยวด้วยนะครับ เพื่อเราจะได้หมดหนี้หมดสินนะครับ ก็พอออกจากพังงานี่แหละครับผม ถึงได้มาอยู่พัทยาอีกรอบหนึ่งนะครับ นี่คือเหตุผลทำไมผมถึงไม่อยากกลับไปอยู่ปักษ์ใต้ ถามว่าปักษ์ใต้รายได้ดีไหม ดีครับผม เพราะว่าผมหมดหนี้หมดสินก็เพราะผมไปอยู่ปักษ์ใต้นะครับ เพราะว่าถ้าเราหมดหนี้หมดสินแล้วเราก็อยากกลับบ้านนะครับ กลับมาอยู่ใกล้ๆนะครับ ใกล้ๆแบบไม่ต้องไกลนะครับ แต่ตอนนี้ที่จะกลับไปอีกก็เพราะว่าให้ลูกชายเขาเลี้ยงแล้วก็สร้างครอบครัวเขานะครับ เพราะว่าเราก็อายุเยอะแล้วครับ ก็ปล่อยให้ลูกชายเราก็ได้ดูห่างๆ ดูอยู่ไกลๆนะครับ คอยให้คำปรึกษาอะไรเงี้ยครับผม นี่ครับ ชีวิตควาญช้างก็แบบนี้นะครับ นอน ไม่เคยได้นอนชายคาบ้านถึง 3 คืนแล้วครับ แต่คนอื่นผมไม่รู้นะครับ แต่สำหรับผมคือลุยทำงานหาเงินนะครับ ก็ไปเรื่อยๆครับผม ทำงาน ผมไปอยู่หลายจังหวัดนะครับ จังหวัดกระบี่ก็ไป พังงาก็ไป ภูเก็ตก็ไป ไปหลายๆที่ที่ผมแบบคิดว่าผมไปแล้วผมจะได้เงินมาใช้หนี้ใช้สินเขานะครับ เพราะว่าต้นทุนของคนเรามันไม่ได้เสมอ มันไม่ได้เท่ากันนะครับ บางคนเขามีต้นทุนที่ดีก็ทำอะไรมันก็สะดวกสบายนะครับ แต่ถ้าอย่างเราต้นทุนที่เราไม่ได้พร้อมต้นทุนเราก็ต้องดิ้นรนนะครับ เพื่อให้เลี้ยงปากเลี้ยงท้อง เพื่ออยากได้อยากมีเหมือนคนอื่นเขา แต่ถามว่าสิ่งที่เราหาได้ทุกวันนี้ก็เป็นความภูมิใจที่สุดแล้วครับ ไม่ได้มีเยอะ ไม่ได้มีมากอะไรครับ แต่ก็มีด้วยน้ำพักน้ำแรง ด้วยกำปั้น ด้วยน้ำมือของเราเอง ที่ปั้นแล้วก็สร้างมันขึ้นมานะครับ ก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีใจบุญทุกๆท่านครับผมที่เป็นกำลังใจให้ตลอด ฝากกดไลค์ กดแชร์ Subscribe กดติดตาม สั่นกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับน้องใหม่แฟมิลี่ด้วยนะครับผม บุญกุศลอันใดที่ทุกท่านได้ช่วยเหลือน้องใหม่นะครับ ก็ขอให้กลับไปช่วยครอบครัวของท่านนะครับ จงมีแต่ความสุขความเจริญร่ำรวยเงินทองตลอดปีตลอดไปครับผม บุญรักษาเทวดาคุ้มครองนะครับ สวัสดีครับ